กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสตรีชัยภูมิ ปีการศึกษา 2565 เรามากันเป็นทีม ทีมกัปตันเรือ ทีมที่ปรึกษาทรงพลัง ทีมนายประตูผู้กล้า และทีมเพชฌฆาตหน้าหวาน เป้าหมายการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรียนให้สนุก ปลุกอัจฉริยภาพให้ผู้เรียน Enjoy the lesson and broaden your talents ม.1 ปรับพื้นฐาน ม.2 ชำนาญภาษา ม.3 เก่งกล้าสนามสอบ ม.4 เติมฐานความรู้ก้าวสู่เน็ตแซด ม.5 ทาเลนต์การเรียนภาคเพียรเติมเก่ง ม.6 ไทยเจ๋ง 360 องศา พิชิตมหาวิทยาลัย มาทำความรู้จักคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยกันค่ะ ปรับพื้นฐานขานคำกลอน สอนไทยแบบ Active โดยครูอลงกรณ์ปลื้มชัยภูมิ อ่านคล่องเขียนคล่องท่องโลกภาษา โดยครูธนันพรจำเริญสรร สุจิปุริ ปรับพื้นฐานสร้างตำนานม.1 โดยครูสุดารัตน์กำเนิดบง เรียนรู้รอบด้านชำนาญภาษา สู่ปัญญาชน โดยครูนิตยาเทพคำราม เก่งหลักภาษาลันลากับวรรณคดี โดยครูวรารัตน์กาหลง คุณธรรมนำใจหลักภาษาไทยนำทาง โดยครูยุวดีกองผา ปลุกพลังรักภาษา ชูค่าวรรณคดี โดยครูวราพรชำนาญ วรรณคดีสอนใจ เรียนไทยกับครูประภัสสร โดยครูประภัสสรศรีโยธา ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยครูเทพบดินทร์ปานอีเมง พื้นฐานภาษาไทยรอบรู้ มุ่งสู่ทักษะที่เป็นเลิศ โดยครูวาสนาโพคาแสง รอบรู้ไทย5สาระ มาเรียนกันนะจ๊ะ เนื้อหาพาเพลิน โดยครูพิชยุทธขวัญภูล โอเกะไกด์เรียนไทยให้เป็นเพลง โดยครูพนิกาเฝ้าหนองดู สนุกกับการเรียนรู้ มุ่งสู่เป้าหมายด้วยเทคโนโลยีการศึกษาพาสร้างสรรค์ โดยครูวรรณพรเทียนชัย พิชิตไทยทุกสนามสอบ รอบรู้ทุกเนื้อหา โดยครูกนกวรรณพื้นชัยภูมิ เรียนไทยให้รู้ มุ่งสู่มหาวิทยาลัยกับครูแพนเค้ก โดยครูธัญพรเกิดสิริ การดำเนินงานของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ภายใต้สโลแกน สามัคคี ศรัทธา เชื่อใจ Teacher for Three Teacher for Student Teacher for Teacher Teacher for Organization สามารถติดตามความสนุกในการเรียนรู้ได้ทางเพจไทยไฟท์บายครูจ๋อม ครูบูติกภาษาไทย 360 องศา บัลลังก์ภาษาไทย และช่องทางอื่นๆ อีกหลากหลายช่องทาง เรียนให้สนุกปลุกอัจฉริยภาพให้ผู้เรียน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสตรีชัยภูมิด้วยนะคะ